สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
เราก็เจอกันหลายๆคลิปแล้วนี่ครับ
ครับผม
คลิปนี้ก็มีจะถามอาจารย์นิดนึงครับ มีแต่เรื่องถามนั้นเลย question เยอะครับ
ไอ้อย่างเงี้ยมันต้องคิดตังค์กันบ้างแล้วคุณถามฟรีๆเนี่ยสมองก็ไม่ค่อยแล่นนะ
อ๋อไม่ค่อยเล่าเลยครับ
ไม่ค่อยแล่นครับ
โอเค
เอาไปทำบุญก็ยังดีเอาไปทำบุญก็ยังดีนะครับบริจาคให้ด้วยนะครับ
น้ำนองนี้ครับ โอเคครับคนไหนรักทำคลิปแล้วก็ช่วยกันหน่อยครับ
ครับขอบคุณครับ ช่วยๆกันหน่อยนะครับครับเชิญเลยครับ
<laughs> ครับ มีคำถามว่าภ.ง.ด.51เนี่ยเรายื่นขาดไปนี่ทำไมดีครับอาจารย์
อ๋อในกรณีที่ภ.ง.ด.51นะครับคุณมีการยื่นและนำส่งภาษีเนี่ยขาดไป นะครับขาดไป คือที่ขาดเนี่ยขาดไปเกิน 25% นะครับเพราะในสิ่งที่คุณยื่นประมาณการไว้ขาดเกินกว่า 25% เนี่ยไอ้ส่วนที่เกินไปกว่า 25% ก็จะถูกปรับ 20% นะครับ ในความเข้าใจของผมนะผมขอความเข้าใจของผมดีกว่าในทางปฏิบัติในทางแก้ก็คือ คุณก็พิจารณาดูนะครับว่าการที่คุณยื่นภ.ง.ด.51ขาดไว้เกินกว่านะครับที่กฎหมายกำหนดเนี่ยผมแนะนำให้คุณยื่นแบบเพิ่มเติมครับภ.ง.ด.51เพิ่มเติมคุณก็ต้องไปคำนวณนะครับว่าไอ้ตัวความคลาดเคลื่อนเนี่ยที่มันเกินกว่า 25% ไปเนี่ยนะครับเช่น ความที่คุณยื่นไปจริงเนี่ยมันคลาดเคลื่อนไป ทั้งหมดเนี่ยสมมติ 30% แต่ทางกรมสรรพากรให้คุณคลาดเคลื่อนได้ไม่เกิน 25% เพราะฉะนั้นในสิ่งที่คุณยื่นคลาดเคลื่อนตั้งแต่ 25 ไปถึง 30 อ่ะไอ้ตรงนั้นน่ะคุณเจตนายื่นภาษีขาดไป โดยไม่มีเหตุผลสมควรนะอันเนี้ยก็จะมีโทษปรับคุณเนี่ย 20% ของตัวภาษีที่คุณเจตนาจะยื่นไว้ขาดครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คุณก็ต้องมาพิจารณาดูในกรณีที่คุณปิดงบการเงินมานะครับก่อนยื่นภ.ง.ด.50 นะคุณก็สามารถที่จะยื่นภ.ง.ด.51 เพิ่มเติมตราบใดที่คุณยังไม่ได้ยื่นภ.ง.ด.50 ของภาษีทั้งปีเนี่ย ซึ่งตรงนี้นะครับในความเข้าใจของผมนะฮะ ก็สามารถที่จะยื่นภ.ง.ด.51 เพิ่มเติมได้ ตัว 51 เพิ่มเติมเนี่ย คุณจะยังไม่เสียเบี้ยปรับ แต่คุณจะเสียเงินเพิ่มครับ 1.5 ต่อเดือน เวลา 1.5 ต่อเดือนเนี่ยเวลานับเนี่ยมันก็ต้องนับว่า ตั้งแต่ ปกติเนี่ยเขาจะให้คุณยื่นภ.ง.ด.51 นะภายใน เดือนสิงหาคมของปีภาษีนั้นๆนะครับแต่เนื่องจากปีนี้เป็นปีพิเศษนะครับเขาก็ให้คุณยื่นไปถึงกันยานะครับหมายถึงว่าเดือน30กันยาเนี่ยคุณจะต้องยื่นแบบนะ ถ้าคุณไม่ยื่นเนี่ยเวลาโทษปรับมันปรับตั้งแต่สิงหานะคุณต้องให้เข้าใจตรงนี้นะไม่ใช่บอกว่าเอ้ยฉันไม่ได้ยื่นเพราะฉะนั้นฉันขอไอ้โทษปรับบอกว่าเขายื่นมา30กันยาไม่ใช่ตามกฎหมายถ้าคุณจะยื่นการยื่นออกไปนะยื่นการยื่นนะตั้งแต่11 สิงหาไปเป็น30กันยาเนี่ยต้องยื่นนะครับถ้าไม่ยื่นแบบก็จะถูกปรับตั้งแต่31สิงหาเลยนะครับของปีภาษีนั้นๆเพราะฉะนั้นการคิดเงินเพิ่มก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับผมขอบคุณมากสวัสดีครับ